ระวังโดนปิดสร้างรายได้จากข้อหาเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีป้องกันโดยการใช้ AI Avatar นั่นเองนะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่องเมืองนอกเขาใช้กัน แล้วก็หลาย ๆ ช่องในประเทศไทยก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ เขาจะมีเนื้อหาหลักของเขาอยู่นะอย่างเช่นช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่เกี่ยวกับแนวข่าว แล้วเขาก็จะมีการใส่เจ้าตัว AI Avatar ซึ่งอาจจะเป็นภาพคนจริงนะหรือว่าอาจจะเป็นภาพการ์ตูนก็ได้แล้วแต่ แล้วก็มีการเพิ่มข้อมูลลงไปนะซึ่งช่องนี้เนี่ยคนติดตามถึง 40,000 กว่าคน แล้วก็ยังสามารถมีรายได้จากค่าโฆษณา YouTube ได้อยู่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่น้องทุกขั้นตอนในการทำนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ซึ่งผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะช่วยให้เรานะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสที่จะโดนแจ้งข้อหาเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับเนี่ยมันจะลดน้อยลงแน่นอนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องไปดูคลิปรูปแบบเดิมๆที่มันมีความเสี่ยงจะโดนข้อหาเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับครับ
เวลาคนไม่เห็นค่าของเรา มันเจ็บกว่าคำพูดไหนๆ แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่า คือการที่เราลืมเห็นค่าตัวเอง
พี่น้องดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ นี่แหละครับผมโดนกันเยอะเลยนะ เพราะว่าเนื้อหามันใกล้เคียงกับคนอื่น แล้วก็ไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะผมก็เลยใช้วิธีการคือใช้ AI Avatar ในการแทรกลงไปในคลิปของเรานะซึ่งก็จะทำให้มันมีส่วนที่เป็นมนุษย์ก็คือหน้าเราด้วย ซึ่งไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็มีข้อความที่เป็นส่วนที่เราคิดลงไปนั่นเองอ่ะไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
คือการที่เราลืมเห็นค่าตัวเอง
เราต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปรักคนอื่น
วันนี้ป้ามีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังค่ะ
พี่น้องดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอเห็นไอเดียพอเก็ตแล้วใช่ไหมเพราะผมจะแนะนำให้ทำแบบไหนอ่ะต่อไปก็คือจะเป็นขั้นตอนการทำแบบละเอียดแล้วครับ ผมจะมีเครื่องมือให้พี่น้องใช้แบบฟรีๆด้วยนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะ เริ่มต้นให้พี่น้องเตรียมรูปของตัวเองมาเลยที่จะทำเป็นอวตารนะครับ ง่ายๆก็คือถ่ายรูปตัวเองมาเลยนะยกตัวอย่างเช่น ผมก็เอารูปผมเลยนั่นแหละ นี่นะครับปึ้งนี่แหละเอารูปตัวเองรูปนี้นั่นแหละ เดี๋ยวจะใช้ในการทำคลิปนั่นเองนะ ต่อมานะครับผมก็จะให้พี่น้องไปที่เจ้าตัวนี่ครับไปที่ Gemini นั่นเองนะครับ พี่น้องไปที่ Gemini เลยนะปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมได้เขียนคำสั่งเอาไว้ให้พี่น้องได้ใช้แบบอัตโนมัติแล้วนะครับ ท่านไหนที่ขี้เกียจพิมพ์เองอย่างไรก็สามารถไปดูที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมปักหมุดเอาไว้แล้วนั่นเอง มันคือตัวนี้นะครับนี่นะครับผมปึ๋ง แล้วก็นี่ครับสร้าง AI Avatar ตัวนี้นั่นเองอ้าวกดเข้าไปเลยครับปึ๋ม นี่นะครับเสร็จแล้วพี่น้องก็ทำการอัปโหลดรูปเข้าไปได้เลยนะนี่ นะอันนี้ก็คือใน Gemini นะสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับวันหนึ่งก็จะใช้เจ้าตัว Nano Banana ได้ประมาณ3รูปนะใน Gemini นะ กดบวกตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็กด Gallery อัปโหลดรูปเข้าขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ปึ๋งแล้วผมก็เลือกรูปนี้เลย ซึ่งตัวนี้พี่น้องจะใช้รูปตัวเองหรือรูปการ์ตูนอะไรก็ได้แล้วแต่นะ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่ารูปตัวเองจะดีที่สุดนะเป็นการสร้างตัวตนให้คนจำได้ด้วย กดรูปนี้เลยนะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นเลย เมื่อพี่น้องอัปโหลดรูปเสร็จแล้วตรงนี้นะผมแนะนำว่าพี่น้องเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับจากรวดเร็วเนี่ยให้กลายเป็นการคิดละกันนะ เห็นไหมครับจากรวดเร็วเป็นการคิดนะมันจะได้คิดแบบละเอียดมากขึ้น เสร็จแล้วก็กด รันเลยนะ เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวทางระบบก็จะมีการถามนะครับว่าพี่น้องต้องการรูปแบบไหนอย่างไรโดยที่เขาก็จะมีตัวอย่างเล่าให้พี่น้องฟังนะนี่เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้พี่น้องก็บอกนะครับสิ่งที่ผมถามก็คือว่าต้องการแนวไหน รูปจะเอาแนวสมจริงแนวการ์ตูน 3D หรือว่าจะเป็นแนวการ์ตูนไทย นะแล้วก็ฉากหลังด้วยนะครับจะเอาแบบไหนนะ บอกไปได้เลยแล้วก็ขนาดของภาพจะเอาแบบไหนพี่น้องก็บอกไปได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะกำหนดก่อนนะ ตรงนี้ผมกำหนดแล้วนะครับรูปแนวสมจริงฉากหลังเป็นริมทะเลแล้วก็ภาพขนาด 16:9 เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราก็ลุยต่อได้เลยนะกำหนดเรียบร้อยแล้วและอย่าลืมนะครับตรงนี้เป็นการคิดนะ แล้วเราก็กดรันเลยนะปุ่ม นี่นะครับเสร็จแล้วระบบนะครับก็จะไปทำการ เรียกนะเจ้าตัว Nano Banana Pro มาก็คือการสร้างภาพเห็นไหมเรียกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่เรียกนะ เผื่อว่ามันจะอย่างไรมันเขียนโค้ดอะไรมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้องก็บอกมันต่อได้แล้วเลยนะว่าให้มันสร้างภาพให้กับเรา นะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเรียกนะนี่เห็นไหมครับมาแล้วนี่ได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เริ่มต้นให้พี่น้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะ จะได้เป็นอวตารเอาไว้พูดนั่นเองอ่ะแล้วเราก็เซฟเลยนะครับ แตะเลยนะตุ๋ง แล้วก็เซฟก่อนเลยจริงๆภาพมันมีความคมชัดนะครับพี่น้องพอดี หน้าจอมันอาจจะไอ้นี่นะ ชัดไม่เท่าต้นฉบับนะ จริงๆมันชัดเป๊ะเลยนะ กดบันทึกก่อนเลยนะครับผมตรงนี้ อ้าวเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราบันทึกเสร็จเดี๋ยวเราจะไปใช้เจ้าตัว AI อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Grok นะครับ ในการที่จะทำการ Lip Sync ซึ่งตรงนี้ต้องบอกพี่น้องก่อนเลยนะ ผมว่าถ้าจะดีที่สุดเนี่ยคือ ถ้าพี่น้องสามารถพูดหน้ากล้องได้ แบบที่ตัวอย่างในคลิปทำแบบนั้นก็จะแจ๋วที่สุด แต่ถ้าไม่สะดวกอย่างไรครับผมมาทำเป็นลิปซิงค์แบบนี้ ผมว่าก็พอได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นเสียงตัวเอง ในการลิปซิงค์ นะครับ แบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าเดิม และอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วย ผมก็เลยแนะนำขั้นตอนที่ง่ายกว่านั้นนะ ก็คือ อาจจะไม่ต้องใช้เสียงตัวเอง แต่อย่างน้อยเป็นหน้าเราเนี่ยผมว่ามันเป็นการสร้างเอกลักษณ์ประจำช่องแล้ว นะ มันก็จะทำให้ AI เวลาตรวจสอบเนี่ยนะครับผมนะจะลดโอกาสที่เราจะโดนข้อหาเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับนั่นเอง โอเค ตัวนี้บันทึกเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วต่อมาไปที่เจ้าตัว Grok เลยนะ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โห เทพมากๆเลยนะ พูดภาษาไทยได้แบบว่าเป๊ะเลย นะ คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะ กดที่ Grok เลย แล้วก็ สามารถใช้งานได้ฟรีวันหนึ่งก็ได้หลายคลิปเลยนะครับพี่น้องได้หลายคลิปเลยนะ เรียกได้ว่าโอ้ใช้นี่คุ้มจริงๆเลยนะครับผมโอเค เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็กดที่คำว่า Imagine ตรงนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้นะครับ พี่น้องก็กดไปที่ตรงนี้นะ บวกตรงนี้นั่นเองนะ ปึ๋งเพื่อที่จะ เลือกแก้ไขภาพนะครับ ก็คือเอารูปเรามาใช้นั่นแหละ นี่เห็นไหม ก็คือรูปที่อยู่ริมทะเลตรงนี้นะ เอามาใช้ป๋อง นี่แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็กดที่คำว่าวิดีโอได้เลยนะ นี่ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมโอ้เรียกได้ว่าถ้าเราไม่สมัครสมาชิกนะ เราก็จะเลือกได้ 6 วินาที ความละเอียดเป็น 480 แต่ถ้าเราสมัครสมาชิกเสียเงินเนี่ยก็จะเลือกได้ถึง 10 วินาทีเลย ซึ่งตัวนี้ไม่เป็นไรนะ เราก็เลือกเป็นแบบว่าไม่ต้องเสียเงินแบบนี้ก็ใช้ได้นั่นเอง นะครับ แล้วก็กดคำว่ากำหนดเองนะครับ ตรงนี้ปึ๋ม ตรงนี้พี่น้องก็พิมพ์บอกลงไปเลยนะว่าให้เจ้าตัว อวตารของเราพูดอะไรครับ เมื่อเราบอกบทพูดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็กำหนดแบบตรงๆแบบนี้เลยนะ พูดว่าก่อนที่จะรักคนอื่นได้ เราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนั่นเอง แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ปึ้ม ระบบก็จะทำการสร้างวิดีโอออกมานะ ซึ่งผมแนะนำว่าในคลิปหนึ่งของเราก็ควรจะมีเนื้อหาหลักเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม เราก็พยายามแทรกส่วนนี้เข้าไปนะครับอวตารตัวนี้นั่นแหละนะพี่น้อง พยายามแทรกเข้าไปหลาย ๆ จุด เป็นการใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปในคลิป AI ของเรา นะครับ จะช่วยลดโอกาสนะที่เราเนี่ยจะโดนเล่น
ก่อนที่จะรักคนอื่นได้
นี่
เราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน
ตรงนี้ก็แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาสั้นมากๆเลยนะ แต่ก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์กัน ผมแนะนำว่าให้พี่น้องนะครับ พยายามสร้าง AI Avatar แล้วก็ใส่ข้อมูลความคิดเห็นของตัวเองลงไป เป็นรูปแบบ Lip Sync แบบนี้ก็ได้นะ พยายามใส่ลงไปหลาย ๆ ตำแหน่งหลาย ๆ จุดในคลิปที่ใช้ AI สร้าง ทำแบบนี้จะเป็นการสร้างเอกลักษณ์ประจำช่องนะ เพราะว่าหน้าของเราเนี่ยมันไม่ซ้ำใครแน่นอน ทำให้ลดความเสี่ยงในการที่เราจะโดนเล่นเรื่องข้อหาเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้โห เรียกได้ว่าเป๊ะเลยนะ มีทั้งเสียงผมพูด แล้วก็เสียงทะเลมีคลื่นอีก โอ้ย สุดยอดไปเลยนะ เสร็จแล้วตรงนี้พี่น้องก็ดาวน์โหลดกลับมาได้เลยนะครับ นะปึ้ม เสร็จแล้วพี่น้องก็อย่างที่บอกคือทำแบบนี้หลาย ๆ คลิปนะ ความยาว 10 นาทีเนี่ยผมว่านะ อย่างน้อย ๆ เนี่ย ต้องมีประมาณสัก 10 คลิปนะ นาทีนึงต้องแทรกความคิดเห็นส่วนตัวลงไปแบบนี้แล้ว 10 นาทีสัก 10 คลิป ผมว่าเรา ยอมลงทุนเวลาขึ้นมาอีกนิดนึง นะเพื่ออนาคต เพราะว่าผมเจอหลายคนมากเลยนะพี่น้องที่มีแต่ AI เพียวๆ แล้วก็ไม่ได้มีการสอดแทรกอะไรในส่วนที่เป็นของมนุษย์ลงไปเลย โดนเล่นมาหลายคนแล้ว บางคนอาจจะโดนแค่ปิดสร้างรายได้ บางคนอาจจะโดนถึงขั้นปิดช่องเลย นะครับ อันนี้ประสบการณ์จากที่ผมคุยกับพี่น้องที่มาคุยกับผมในไลน์นะ เสร็จแล้วพี่น้องก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานกันได้เลยครับ พี่น้องดูแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @sekyoutube นั่นเองนะครับนะมาปรึกษาได้เลยนะ แล้วก็ขอฝากซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวด้วยนะครับ ของพี่สาวผมเองนะ สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ สามารถซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่เอาไปจัดงานเลี้ยงได้เลยนะครับ มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นไส้เห็ดออรินจิไส้ฟักทองแอลมอนด์ช็อกโกแลตแมคคาเดเมียลูกบัวนะติดต่อได้ที่ไลน์นี้ แล้วผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีด้วยมูลค่า 490 บาทเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนนะครับ สุดท้ายนี้ผู้ชนะนะครับไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวแต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกนั่นเอง นะท่านไหนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นทำอย่างไร แน่นอนละครับว่าช่วงแรกเนี่ยโอ้โหนะยอดวิวคนติดตามมันขึ้นช้ามากๆแต่เชื่อผมเถอะนะครับถ้าพี่น้องเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำอย่างต่อเนื่องโดยคลิปของเราจะต้องมีประโยชน์กับคนดูรับรองว่าเราจะผ่านกฎแล้วก็จะมีรายได้แน่นอนนะเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด